สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ ค่ะ มาส่องนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อน เราจะเจอเห็ดอะไรบ้างนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้ได้เห็ดผึ้ง ขาหนึ่งค่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวใส่ถุง แยกไว้ปะ
นี่ แล้วก็นู่นแล้วก็นู่น
โอ้ ค่ะมาเก็บตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นคืออะไรวะ มันขาวๆเมื่อกี้อะไรวะ วัดตรงไหน
นู่น มันไปอีกนู่นใช่มันไหม
ไม่ใช่
ค่ะท่านผู้ชม ต้องเหลือให้ นะเดี๋ยวอันนี้
อีกอัน ใช่ไหม
ว่า ใช่ไข่ค่ะ อันนี้ใส่เห็ดกินได้ที่เรารู้จัก ค่ะท่านผู้ชม
หักแล้ว
เดี๋ยวป้าเอาขี้ดินออกก่อน สวยค่ะ แต่เขาเจอฝนนะคะ ไปค่ะ นะคะได้อีกดอกหนึ่งค่ะ เหมือนเขากลบไว้เลย
ใช่ เขามาโกย นู่น
มาค่ะ นะคะเห็ดระโงกขาวค่ะ ยังไม่ได้แหวกดูเลยนะ
โอ้ยเล็บมันเจาะ
เอาเดี๋ยว
อันนี้ตายแล้ว
ได้อีกหนึ่งไข่ค่ะ เอาขี้ดินออกหน่อย ค่ะ ไหนมีอีกไหม เดี๋ยวไปเก็บอันนั้นก่อน เอาไว้ไปถามคนเฒ่าคนแก่ นี่เหมือนเห็นอะไรแวบๆแถวนี้เอง โอ้ แมงไอ้นั้น อะไรคะ
เห็ดอะไรไม่รู้ มันกินกันหมด
นี่เดี๋ยวมาเก็บเห็ดอันนี้ให้หน่อย อันนี้เราไม่รู้จักหรอกแต่เดี๋ยวเราแยกถุงไว้ ไปถาม คนเฒ่าคนแก่ที่บ้านก่อนนะคะ ใส่ถุงเล็กค่ะ เดี๋ยวเอาถุงเล็ก เอาขี้ดินนี่ออกให้หน่อยดิ เดี๋ยวเอาอันนั้นออกมาก่อน ที่กินได้นะเอาออกมาก่อน อันไหนที่มั่นใจว่ากินได้จะแยกอีกถุงหนึ่ง อันนี้ใส่มาเลยค่ะ เดี๋ยว ส่องอีกทีก็เดินวนทางโน้นน่ะเผื่อแม่มองไม่เห็น เดี๋ยวเราก็ไปทางนี้ดูนะคะเผื่อ มองไม่ทั่วถึงนะคะ อันนี้เห็ดอะไรคะเนี่ย ไม่รู้จักค่ะแยกไว้นะคะ ส่องดูก่อนนะคะ ไปไป